สวัสดีค่ะ Good morning. Six two part of adverb คำกริยาวิเศษตอนที่ หก นะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอน The Comparison of Adverb การเปรียบเทียบกริยาวิเศษค่ะ การการเปรียบเทียบ adverb นะคะหลักการเปรียบเทียบหลักการที่ สาม นะคะ adverb บางคำเปลี่ยนรูปทั้ง สาม ขั้นนะคะ ได้แก่ far นะคะ farther หรือจะเป็นรูป forther ก็ได้นะคะ farther ค่ะหรือ farthest นะคะ less นะคะ later latest ค่ะ much more most ค่ะ best in ค่ะ adverb บางคำนะคะ เปลี่ยนรูปทั้งสามขั้นค่ะ เช่นนะคะ much นะคะ more most นะคะ มาก มากกว่า มากที่สุดค่ะ best best in นะคะ worse นะคะ worst นะคะ best หรือว่า in นะคะ เป็นขั้นขั้นฝ่าก็จะเป็น worst นะคะ ขั้นที่สุดจะเป็น worst นะคะ near nearer nearest หรือว่า next นะคะ well better best นะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนหมดทั้งสามตัวนะคะดีนะคะ ดีฝ่าดีที่สุด มีคำ adverb หลายคำนะคะที่ไม่มีการเปรียบเทียบ ได้แก่ here นะคะ there now ten once every นะคะ every นะคะคำอื่นๆนะคะ adverb บางตัวนะคะ เมื่อเปลี่ยนแล้วมีการใช้เหมือน adjective เช่นนะคะ in inner out outer up upper นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ The outer door was นะคะ wide open but the inner door was locked. ประตูนะคะภายนอกเปิดฟ่างอยู่ แต่ว่าประตูภายในถูกล็อกไว้นะคะ Her room นะคะ was on the upper floor the house ห้องของเธอนะคะ อยู่ชั้นบนของบ้านนะคะ The House of Lords is known as the upper chamber.
สภาขุนนางนะคะ เป็นที่รู้กันว่า เป็นสภาบนนะคะ The House of Commons is known as the lower chamber. สภาสามัญนะคะ เป็นที่รู้กันว่า เป็นสภาล่างนะคะ Adverb บางคำนะคะ มีรูปเป็น superlative แต่ใช้แบบ adjective เช่น inmost นะคะ บางครั้งก็ เป็น innermost นะคะ outmost บางครั้งก็เป็น outermost หรือว่า upmost นะคะ ภายนอกสุด ค่ะ คลิปนี้ก็เป็น การเปรียบเทียบกริยาวิเศษณ์นะคะ The comparison of adverb นะคะ อันนี้เป็นหลักการที่สามนะคะ หลักการที่หนึ่งหลักการที่สองก็ คลิปที่แล้วนะคะ อธิบายคลิปที่แล้ว คลิปนี้ก็เป็นหลักการที่สาม ค่ะ คลิปนี้ก็ เท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ Good morning.